ทุกคนครับ ทุกคนเห็นอะไรกันไหมครับ ตรงอยู่ตรงนั้นเลยฮะ นั่นนะฮะ นั่นแหละครับ ตรงนั้นเลย Mangpor ช็อปนะฮะ บริการเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆ ผมขอแนะนำร้าน Mangpor เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกนะครับ อีกมากมายเลย ใครที่สนใจนะครับ สามารถแอดไลน์ไปสอบถามร้าน Mangpor ได้เลยนะครับ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับก็มาทุกคนตอนนี้การเจ็บคออะไรก็เริ่มหายแล้วนะครับเริ่มพูดได้ที่ค่อนข้างที่จะใช้เสียงได้เต็มที่แล้วนะครับเสียงเกมดังไปหน่อยนะฮะ อ่ะ ตอนนี้นะครับเรื่องการพูดเรื่องการใช้เสียงก็ค่อนข้างที่จะได้เต็มที่แล้วนะค่อนข้างที่จะไม่เจ็บคอแล้วนะครับแต่มันก็ยังมีอักเสบอยู่เล็กน้อยแล้วก็มีบวมๆอยู่แต่ก็ใกล้ที่จะหายแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรผมรู้สึกว่าเราเริ่มจะอัดได้แล้วเรามาอัดกันดีกว่านะอัดคลิปนะครับก็เราอยู่กันที่ ไอ ดี มูลกัปปะเหมือนเดิมเลยนะฮะในคลิปนี้ผมจะมายกระดับตัวมูลกัปปะให้เก่งขึ้นอีกหนึ่งระดับนะฮะอ่ะเพราะว่าเกมในเดือนนี้นะครับมีกิจกรรมตรงนี้เลยนะฮะเหลือสิบหกวันจะไปแล้วนะฮะแป๊บเดียวเองอะเนาะเวลาเป็นกิจกรรมของปีใหม่นะครับอ่ากิจกรรมปีใหม่ให้เราเก็บลูกแก้วตรงนี้แล้วเอามาแลกจะมีกบเก้าดาวไฮไลท์หลักกบม่วงตั๋วปลุกพลังนะฮะแล้วก็พวกยิบย่อยเขี้ยวมังกรอะไรพวกนี้ก็ไปแลกกันได้นะซึ่ง ตรงเนี้ยผมชื่นชมนะสำหรับทางเกมขนนกฟีนิกซ์นะถ้าย้อนกลับไปในอีเวนต์เก่าๆนะครับพวกขนนกฟีนิกซ์เนี่ย อัตราการแลกมันจะเยอะแล้วมันจะได้แค่หนึ่งครั้งได้น้อยมาก ไอ ดี ใหม่ๆที่มีเกียร์แปดดาวเนี่ยจะอัพในส่วนของ skill พัดลำบากเพราะว่าขนนกฟีนิกซ์มันจะหายากแล้วมาแลกไอ้พวกร้านอะไรพวกเนี้ยมันแบบราคาร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบเท่าที่จำได้แต่ตอนนี้ปรับแหละให้มันห่างกับเขี้ยวเล็กน้อยซึ่งตรงนี้ดีมากแลกได้สามครั้งเท่ากันกิจกรรมนี้ดีแลกได้หมดทุกอย่างเลยนะฮะอีกหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่ชื่นชมก็คือขนนกวิเศษที่ปกติจะแลกได้หนึ่งครั้งถึงสองครั้งเนาะแต่อันนี้มาแบบจุกๆเลย หกครั้งสามสิบขนเอาไปดัน พี วี พี จะได้ลีกแบบดันลีกด้วยนะครับได้บีเพิ่มเนาะแล้วก็ ยิบย่อยนะครับเกียร์หกดาวดีอยู่แล้วเหมือนเดิมนะฮะอ่ามีเรนเจอร์จุตินะครับเผื่อใครขาดตัวไหนก็เอาเหรียญมาแลกได้เลยไม่ต้องไปแบบไปเล่นให้มันเสียเวลาหรือต้องไปรอเวลานะฮะในส่วนของตรงนี้นะครับห้าเหรียญ ได้หนึ่งร้อยขนนกอันนี้ก็ดีนะครับแลกได้สูงสุดยี่สิบนะฮะถ้าตีก็ประมาณ สองพัน ขนนกนะแล้วส่วนที่เหลือก็เอาสิบเหรียญมาแลกตรงนี้หนึ่งร้อยขนก็ตีไป เราทำ quest เนี่ยได้ประมาณ เจ็ดสิบ นะฮะ ถ้าแบบแลกครบทุกอย่างแล้ว อ่า เหรียญเหลือเอาไปแลกขนนกได้ เจ็ดร้อย ต่อวันนะ แต่ผมเล่นไม่ครบผมพยายามเล่นอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ไฮไลท์หลักเราไม่พูดถึงเรื่องนี้เนาะ เรามาแลกกบและใส่ให้กับมูลกับปะกันดีกว่านะฮะ อ่ะ โอเค มาครับ มูลกับปะของเราก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ใกล้ที่จะ เก้า ดาว max แล้วนะฮะ อ่ะ ใส่ไปเลยนะครับผมเป็นพรตันแล้วนะครับ แล้วก็ค่ากบเป็น สี่สิบ อ่า วันนี้ อืม แอบเสียดายที่ไม่ใช่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ เลเวลก็จะขึ้นยากหน่อย ซึ่ง อืม ผมจะทำยังไงให้เวลมันขึ้นเยอะดีวะเนี่ย <chuckles> เออ นะ ก็อาจจะขึ้นยากหน่อยนะฮะ อ่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มาครับทุกคนนะ หลังจากที่ไปหา อ่า นี่น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มูลกับปะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วนะครับผมนะ เหลืออีก ห้า เวลเท่านั้น มูลกับปะเราก็จะ เก้า ดาวแม็กแล้วนะครับ โอเค ก็ในระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของ ไอ ดี นี้นะครับ ว่าจะไปยังไงกันต่อนะฮะ หลักๆเลย มูลกับปะต้องเป็น เก้า ดาวแม็กพรตันตัวแรกอยู่แล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยจะปั้นตัวอาเนียขึ้น เก้า ดาวมาก่อน หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็จะเอาอีกตัวหนึ่งเนี่ย Hyper Max เนี่ยยืนข้างกัน ซึ่งการเล่นใน ไอ ดี นี้ผม ผมจะเล่นแบบนี้เนาะ ก็คือ อ่า ผมจะเล่นประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวถ้ามีอาเนีย เก้า ดาวจะเอามาแทนดาวินชีนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวหยุด ห้า วินาที สี่ ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีปัญหาเนาะ เพราะว่าตอนเนี้ย ไอ ดี ผมเนี่ยประสบปัญหาอยู่หนึ่งอย่างก็คือเปิดไม่ได้เรนเจอร์ตัวแสงมืดเก่งๆ เพราะว่าตอนเนี้ยในส่วนของกบ hyper เนี่ยมันกำลังที่มีละ ยี่สิบ มันสามารถปั้นได้แต่เปิดไม่ได้นะ ในส่วนของตัวบินอย่างผู้บินผมพยายามเปิดหาเพื่อให้ ไอ ดี นี้เล่นง่ายขึ้นเปิดไม่ออกนะฮะ มกราคมโสมนะฮะ ตู้แสงมืดห้า แสงมืดห้าธาตุยอดนิยมอ่ะ ผมก็เปิดไม่ได้โสม จะเอามาปั้นเป็นตัวแท้งอีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้ ด้วยความที่มันเปิดไม่ได้ ผมต้องเก็บไว้ก่อนและปั้นตัวที่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าผมจะทำคอมโบ ห้า วิ สี่ ตัว เป็นประกอบยอสอง อาเนียสองตัว ถามว่ามันจะซ้ำซ้อนจำเจไหม มันก็อาจจะดูซ้ำซ้อนเนาะ ทั้งสองตัวแต่สองตัวเนี่ยมันเก่งที่สุดใน ในทีมของผมแล้วนะ ต้องพูดอย่างนี้ก่อน ผมเลยตัดสินใจทำอย่างนั้น เพราะว่าการที่ผมทำแบบนั้นเนี่ย มันไม่ได้เสียหายตรงที่ในอนาคตผมจะเอาตัวเก้าดาวเขาเนี่ยรวมกันอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นมาทำเป็นเก้าดาวรวมกันเพื่อเป็นตัว อ่า ตัวแทนของกบเก้าดาวอยู่แล้ว ก็ไม่ได้เสียหายอะไรที่ผมจะทำแบบนั้น ก็คิดว่าจะทำอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยว เร็วๆนี้นะฮะเพราะว่าผมยังขาดในส่วนของลูกแก้วอยู่สองลูกแต่คิดว่าจะได้ภายในเดือนนี้แน่นอนเพราะว่ากบฟ้าเหลือแค่สามตัวละ สองตัวเนาะถ้ารับในกล่องจดหมายคิดว่าได้ทำนะฮะแล้วก็ขึ้นมา อีกหนึ่งตัวนะฮะขึ้นเป็นเก้าดาวเดี๋ยวมาลุ้นกันเออว่าจะได้ความสามารถ Last Attack มาเลยไหมสำหรับอาเนียนะก่อนที่จะไปเดี๋ยวเราไปลอง พี วี พี กันหน่อยดีกว่านะครับว่าเซตอันเนี้ย บน พี วี พี ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะก็ต้องพูดตามตรงเลยว่าถ้าเทียบกับ ไอ ดี ที่แบบตึงๆแล้วที่ผมเล่นน่ะเนาะเคยเล่นมันแบบมันค่อนข้างที่จะห่างชั้นกันมันจะเป็นความสนุกคนละแบบอย่างอันเนี้ยมันคือการเริ่มต้นใหม่ที่เออแบบ โอ้โหดูดิครับเนี่ยลีกทองทีมแต่ละทีมนะฮะเออลีกทองนี่แค่ลีกทองเนี่ยเราต้องเจอทีมที่มันแบบตัวบิน ตัวเก้าดาวแม็กอย่างเงี้ยเห็นไหมตัวเก่งๆแต่เราจะเอาตัวอะไร ไอ ดี ใหม่ไปสู้เนี่ยแหละมันคือความท้าทายมันเลยเป็นสิ่งที่เออผู้เล่นใหม่เนี่ยจะปั้นตัวอะไรดีจะหาตัวอะไรดีให้เล่นง่ายนะอ่ะเดี๋ยวทีมนี้ลองดูดิไหวไหมนะฮะซึ่งคีย์หลักของผมตัวเก่งไม่บอสมืดก็กับปะต้องมีแต่ในมุมผมผมแนะนำกับปะเพราะอะไร กับปะ ไม่จำเป็นจะไม่ต้องไม่ต้องพึ่งเกียร์เยอะมากขนาดนั้นหลักๆคือมี เกียร์ฟรีก็เล่นได้แต่ขอให้มีพรหนึ่ง ยิ่งเก้าดาว max ยิ่งดีนะฮะสำหรับมูลกับปะแต่ถ้าเป็นบอสมืดบังคับเลยเก้า max ต้องมีเกียร์อัพมืดต้องมีโดนแน่นอนมันถึงจะเล่นได้อย่างผมเอา กับปะไปเจอกับบอสมืดแบบเก้าดาว max เกียร์ดีๆ อัปเกรดธาตุผมชนะได้นะเออเพราะว่ากับปะมันเป็นทางคริมันไม่จำเป็นต้องเป็นโดนแน่นอนถามว่าใส่โดนได้ไหมใส่โดนก็ดีแต่มันไม่ไม่จำเป็นก็ได้ไงและอย่างผมอย่างเงี้ยดวง ไม่มีเปิดคริสต์มาสไม่ได้ปืนคริส ก็เล่นเกียร์ อ่าเข็มหนามอะนะในรอบธันวาไปอย่างเงี้ยนะฮะแต่ค่อนข้างที่จะบังคับต้องมีพรเนาะถ้าเกิดเนี่ยเดี๋ยวผมลองเจอกับทีมนี้ที่เขาไม่มีพรดูความแรงมันก็จะหายไปเออแต่พอเรามีพรผมยิ่งพรตันยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลยทำ เก้าดาวมีและอ่ามีร่างโคลนนะฮะอันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าการปล่อยตัวก็จะเร็วขึ้นมาอีกทีนี้การสร้างกองทัพมูลกับป่าผมก็จะง่ายขึ้นเห็นไหมฮะมันก็จะชนะได้ง่ายขึ้นคือมูลกับปะ มูลกับปะนะถ้าใครจะเล่นนะฮะข้อ ข้อเสียของเขาหลักๆเลยคือถ้าอยากให้เขาเก่งเนี่ยต้องสร้างกองทัพเยอะๆนะอย่างน้อยพรหนึ่งสร้างกองทัพเยอะๆนะครับผมเลยบังคับว่าเออถ้าได้เก้าดาวแม็กเนี่ยจะดีมันจะปล่อยตัวได้เยอะและเอาร่างโคลนให้ได้เพราะมันจะเก่งก็ต่อเมื่อมันสร้างเยอะๆพอมันสร้างเยอะปุ๊บมันจะคลิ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 ช่วยกันคลิทีนี้เราจะจัดการศัตรูฝั่งตรงข้ามได้ง่ายมากขึ้นแหละนะฮะแต่ถ้ากับปะแบบเอ้ยไม่ได้แบบไม่ได้ปล่อยตัวไวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีพรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนใส่ไปมันก็จะเล่นยากถามว่ามันช่วย damage ได้ไหมช่วยได้แต่อาจจะแพ้พวก บอสมืด เออ ที่แบบเกียร์ตึงๆ เกียร์แน่นๆ แต่แบบนี้ผมไม่กลัวบอสมืดนะ เออ ผมสู้ได้ ถ้าถามผมผมสู้ได้ แต่อาจจะต้องคัดทีมตีหน่อย ถ้าเกิดว่าทีมเขามีแท้งอึดๆ หรือว่าแบบมีตัวป่วนๆ ผมอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่คิดว่าผมไหวกับบอสมืดนะ สำหรับมูลกัปปะตอนนี้ผม เออ เห็นไหม มันก็จะตีแบบค่อนข้างที่จะง่ายนะ ผมก็จะแบบ คือเวลาเราเจอเก้าดาวแม็กอะไร ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ไม่มีบอสมืดเราจะแบบ เฮ้ย ตี โอ้โห ไม่ได้เว้ย ตีไม่ไหวนะฮะ แต่อันนี้ผมทำกัปปะเนาะ ผมคิดมาแล้วในเดือนนั้นก็คือทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ไอ ดี มูลกัปปะ แล้วก็เปิดจนทำพรตันได้จริงๆนะฮะ แล้วมันนี่แหละ มันส่งผลมาถึงตอนเนี้ยที่มันเล่นได้ครับ ถ้าผมดันจริงๆผมได้ประมาณลีกเพชรเนาะ แต่ถ้าทำเก้าดาวแม็กมีโอกาสขึ้นมาสเตอร์ได้ อันนี้ถือว่าน่าสนใจ เดี๋ยวมาลองในอนาคตนะ แต่ผมต้องปั้นตัว อา ตัวนี้นะฮะ อาเนียขึ้นมาสองตัวทำเป็นคอมโบห้าวิ อาจจะขึ้นมาสเตอร์ได้ในอนาคตนะฮะ อืม ทีมนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองทีมนี้ดูไหม เอ๊ะ แต่มีผู้ มีตัวบิน ไม่เอาละกัน ผมไม่มีตัวบินอะ การบินก็เปิดไม่ออกนะฮะ ไม่ออกอะไรเลย อ่ะ ทีมนี้นะ เก้าดาวแม็ก สี่ตัวเนี่ย อย่างบอส อ่ะ ไม่ ไม่มี อ่ะ บอสมืดไม่ได้โหดมาก แต่นี่ฮะ บาวร็อกกินยม อ่ะ ตัวดูทีมดูดี เดี๋ยวมาดูว่าผมจะไหวไหม แต่ผมคิดว่าผมไหวนะฮะ เพราะว่ากัปปะผมมันเป็นตัวแบกของผมไปละนะฮะ ผมเล่นเป็นตัวแบกละ อืม แล้วก็มีตัวอย่างยอเป็นตัวแท้งนะฮะ แล้วก็มีตัวดาวินชีคอยก๊อปปี้ป่วนเล็กน้อย อาเนียแน่นอนฮะ จะมีในส่วนของ Reset Skill นะครับ เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะเนาะ แล้วก็มีป่วนลำนำเย้ายวน แต่หลักๆแล้วเอามาหยุด ห้า วินาที อ่า เอามาหยุด ห้า วิ แล้วก็มี Reset Skill นะฮะ สำหรับอาเนีย เนี่ยเห็นไหมฮะ กัปปะพอได้กองทัพเสร็จปุ๊บนี่เขาตีกองหลังหายหมดอะเนาะ เออ เพราะว่าถ้าเทียบ damage damage หลักๆที่มาใน ในทีมผมคือกัปปะ เพราะว่ายอ อาเนีย ดาวินชี ไม่ ไม่ใช่ตัว damage เลยนะฮะ เป็นตัวแท้ง เป็นตัวป่วนทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้น damage หลักๆจะเห็นนะมาจากกัปปะที่ชนะได้ก็เพราะว่ากัปปะเนาะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการปั้นทีมอะไรพวกเนี้ย แน่นอนว่าเราต้องมีตัว damage ตัวเก่งๆสักหนึ่งตัว เนี่ยอย่างผมมาถูกทางผมก็ดันสบายแหละ มีตัว damage ในอ่านเก่งๆตัวหนึ่งนะครับ อันนี้หลักการเนาะ เผื่อใครดูคลิปนี้แล้วแบบกำลังตัดสินใจในการหา ไอ ดี เล่น หรือว่ากำลังจะปั้นตัวละคร ก็จะเห็นนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ โยนโยนโยน นี่ฮะ เป็นถั่วนะ ถั่ว ถั่วลันเตาโยนมา นี่ฮะ ก็จะชนะค่อนข้างไว โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ มา อ่าอัปเดต ไอ ดี มูลกัปปะที่หายไปนานเลยนะครับ แล้วก็ปั้น มูลกัปปะเราเป็น เก้า ดาวบวก สาม แล้วนะอ่าซึ่งอีกหนึ่งตัวคิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ถ้ามีโอกาสจะทำเลย เพราะว่า อะไรฮะ <laughs> เพราะว่า เพราะว่ามันมีตรงนี้อยู่ไงครับนะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ